ใกล้อัลลอฮ์ที่สุดไม่ใช่ตอนยืน แต่คือตอนก้มต่ำที่สุด เปิด 5 ความลับของซุญูดที่อาจเปลี่ยนคุณไปทั้งชีวิต รู้ไหมคะว่า ตอนที่เราซุญูดคือช่วงเวลาที่เรากำลังใกล้อัลลอฮ์ที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า บ่าวจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดในขณะซุญูด จงขอดุอาให้มากในขณะนั้น แต่ในท่าที่ก้มต่ำที่สุดของร่างกาย กลับมี 5 ความลับที่ทำให้หัวใจเรารอด และอาจเป็นสะพานสู่สวรรค์ นั่นคือ 1. มันคือการยอมจำนนแบบสมบูรณ์ เมื่อเราก้มหน้าลงพื้น เรากำลังบอกอัลลอฮ์ว่า ฉันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ 2 ค่ะ เป็นท่าที่ช่วยล้างความเย่อหยิ่ง ชัยฏอนไม่ยอมซุญูดต่ออาดัมจึงถูกขับไล่ แต่เรายอมซุญูดต่ออัลลอฮ์ เราจึงได้รับฮิดายะห์ 3. เป็นเวลาที่ขอดุอาแล้วโดนตอบรับมากที่สุด เพราะหัวใจเราต่ำที่สุด แต่วิญญาณเราสูงที่สุด อยากรอดจากปัญหาไหน ลองซุญูดแล้วบอกพระองค์ดูนะคะ 4 ค่ะ เป็นที่ปลดปล่อยน้ำตาได้ดีที่สุด บางครั้งคนเราไม่ต้องการคำปลอบ แค่ซุญูดให้กับอัลลอฮ์สักพักก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก 5 ค่ะ การฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์แบบง่ายที่สุด ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องเตรียมคำพูด แค่ก้มหน้าลง แล้วพูดกับอัลลอฮ์ด้วยหัวใจ แค่นั้นอัลลอฮ์ก็ได้ยินหมดแล้วค่ะ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกหลงทาง ล้า และเหนื่อย หรือรู้สึกผิด ลองกลับมาซุญูดและพูดกับพระองค์สักครั้ง คุณจะรู้ว่าอัลลอฮ์ยังรอคุณอยู่เสมอ อินชาอัลลอฮ์